สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Tag My Life Thai UK Tag My Life ไทยอังกฤษอีกแล้วนะคะ มาพบกับเจนนี่ตามเคยนะ พบกับเจนนี่ก็ไม่มีอะไรนอกจากมา reaction นะคะ เจนก็ปล่อยไปแล้วเป็นเพลงที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงอะไรนั้นก็มีพี่ๆส่งมาหลังบ้านเยอะเหมือนกันเลยนะคะ ว่าอยากให้ reaction เพลงส่วงเมาสิเชาไห้นะคะ ขอเพลงมาส่วงเมาสิเชาไห้นะคะ ศิลปินท่านนั้นก็คือคุณถันเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ พระเอก MV ของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือบิ๊กใหญ่ บิ๊กใหญ่นั่นเอง บิ๊กใหญ่สีหราชนะคะ หรือแบกือค่ะ เจนก็ยังไม่ได้ฟังนะคะ เพลงนี้ งั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ก็แนวว่าเจ้านั้นถิ่มกันไปบ่ฮู้ซา บ่คิดสิว่าผู้ใดสิเจ็บไผสิตาย บ่คิดรู้ตนผู้ที่นั่งฮ้องไห้ กินเหล้าเบิดไหเพื่อลืมเจ้าไปก็คือเก่า บ่อยากสิเว้าดอก ย้านน้ำตามันสิไหล แม่นเจ้าสิไปก็ขอให้เจ้าโชคดี
เข้าใจคน
บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าไอ้
อกหักนะคะ เพราะก็เคยอกหักมาเนาะ
บ่ต้องสน บ่ต้องถาม บ่เป็น
ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเนาะ
อ้ายบ่ทันตายดอก บ่ต้องห่วง อ้ายยังหายใจได้ เจ้าอยากไปก็ไป บ่เป็นหยัง ฟังอ้ายเด้ออีหล่า คันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดี ก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้าย ส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็นห่วง สิปุงปวงกะซ่างมันเถาะ อันนี้แหละเนาะแนวคนอกหัก ผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติ อยากจบกับพอส่ำนี้ สิคิดหยังหลายนำคนคนเก่า ส่วงเมาอ้ายสิเซาไห้ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยหามกลับบ้านแล้วอ้ายแบคือ ใส่ซาเล้งนะใส่ซาเล้ง
บ่เป็นหยัง อ้ายบ่ทันตายดอก บ่ต้องห่วงอ้ายยังหายใจ
เข้าใจเนาะ เข้าใจคนแบบ
ได้ เจ้าอยากไปกลับไป
อกหักนะคะก็ เคยอกหักมาเนาะ
บ่เป็นหยัง
ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลาเนาะ
ฟังอ้ายเด้ออีหลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น
หนังกระติก
ห่วงสิปุงปวงกะสร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะในคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดยังหลายน้ำคนคน เก่าส่วงเมาอ้ายสิเศร้าอีลาคันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็น
บ่าวซาเล้งบ่าวซาเล้ง
ห่วงสิปุงปวงกะสร้างมันเท่าอันนี้แหละเนาะในคนอกหักผู้ใดสิยิ้มเป็นบ้าติอยากจบกับพ่อซ้ำนี้สิคิดยังหลายน้ำคนคน
โอ้ ย หงายท้องเลย
เก่าส่วงเมาอ้ายสิเศร้าไห้ โอ้โอ้ โอ้ ฟังอ้ายเด้ออีหลาเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดีก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป
ฟังอ้ายเด้ออีล่าถ้าเจ้าคิดว่าอีนั้นมันดีก็ให้เจ้านั้นฟ้าวหนีไป
ให้มันขี้เหล้า
แกบักขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้ายส่วงเมาก็หายบ่ต้องเป็นห่วง เอาไปเก็บโทรศัพท์มาคือเก่า <laughs> เป็นคือกันเลย บาก เจ้าคือเป็นคือข้อยเด้ เวินโทรศัพท์ทิ้งแล้วไปเก็บมาเบิ่งเหมือนเดิมเนาะ มันก็อดไม่ได้เนาะ
มาสาดใช่ไหมเนี่ยนะ
สาดน้ำเลย สาดน้ำเลย
นี่ นี่ มันเซาไห้แล้ว มันเซาไห้แล้ว
เย้ เอ้า
เบียร์มันแม่ สิใส่มันกินมันสิไห้นะ
ฟังอ้ายเด้ออีหล่า คันเจ้าคิดว่าบักนั้นมันดี ก็ให้เจ้าฟ้าวหนีไป ให้มันขี้เหล้าบ่ต้องมาสนใจอ้าย ส่วงเมากะหายบ่ต้องเป็นห่วง
จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานเพลงยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เนาะ ส่วงเมาสิเชาไห้นะคะ โดยส่วนตัวเรา เราก็เคยอกหักมาก่อนนะคะ คือเข้าใจความรู้สึกเลยเนาะ ว่ามันเจ็บปวดที่ใจมาก แบบแป๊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 บเลยนะคะ ก็มันต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเนาะ เดี๋ยวมันก็หายนะคะ อ้ายแบกือ <laughs> วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับ Reaction เพลงใหม่คลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของพี่ๆ น้องๆ ของทางฝั่ง สปป. Laos ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเจนนี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือว่ายังไม่ได้กดไลค์ อย่าลืมนะคะ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย